ขับให้เองก็ได้นะฮะเราคอยใส่ ulti อย่างนี้อย่างเดียวอะไม่สองรอบครับดู ulti มัน โอ้โหแรงไปอีกครับความเร็ว300บวกอะ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม AceRacer เลยฮะโอ้โหเกมแข่งรถที่ผมเล่นแล้วตัวว่าตอนนี้ติดงอมแงมมากเขาให้ทดลองเล่นผมเล่นทดลองเล่นซะจนเวล41แล้วนะฮะขึ้นไปแรงสูงจนหาห้องไม่เจอแล้ว <laughs> ต้องเล่นกลับลงมาใหม่นะฮะเอาทุกคนครับสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ครับเป็นเกมแข่งรถมือถือที่มันบอกว่ามันออกแนวแบบแฟนตาซีสมจริงเป็นเกมหนึ่งแข่งรถหนึ่งที่ว่าเป็นเกมมือถือที่กราฟิกสวยมากเทียบได้พอๆเกม PC เกมหนึ่งเลยนะครับผมถือว่าภาพออกมาทำได้สวยมากนอกจากแข่งรถแล้วสิ่งที่ผมชอบที่สุดนั่นคือการแต่งตัวดูนี่ตัวที่ผมแต่งอยู่นะครับไปเปิดกล่องมาเสื้อโคตรสวยชุดโคตรดีนะฮะ ดูนะฮะนี่ใส่ชุดละหน้าหล่อนะฮะดูฮะนี่เปิดตัว ภาพมันจะสวยไปไหนครับเนี่ยดูแย่มีงูด้วยฮะโอ้โหดูฮะแล้วรถที่ผมใช้อยู่ที่เป็น Excalibur นะฮะก่อนจะไปเรื่องรถนะฮะผมขอมาเคลียร์เรื่องการแต่งตัวของผมก่อนนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าเกมเนี้ยนะมันไม่ใช่แค่คุณจะแข่งรถทื่อๆไปอย่างเดียวนะฮะให้คุณเบื่อเล่นไม่ใช่ฮะมีแฟชั่นให้คุณเลือกแต่งด้วยฮะคุณอยากแต่งตัวเป็นอะไรนะฮะคุณก็ไม่สามารถจัดซื้อจัดหากันเองได้นะฮะโอ้โหมีแบบเสื้อแบบเป็นชุดนะฮะมีหน้ากากให้ใส่นะครับผม ซึ่งของแต่งเขาเยอะมากนะฮะเงินเหลือครับซื้อแม่งโชว์ไปหนึ่งดอกครับผมนี่เหลือจัดอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเอากดซื้ออะไรมั่วซั่วอ๋อนี่ซื้อมาเป็นเซ็ตของมันเลยเหรอโอ้โหดูฮะคุณอยากหล่อคุณอยากสวยคุณแต่งได้ตามใจชอบนะฮะโอ้โห เยอะแยะไปหมด โอ้โหมีหอกด้วยนี่โอ้โหดูดิฮะมีของถือด้วยนะโอ้โห นี่จะเข้ากับชุดไหมเนี่ยนี่แต่งตัวอย่างเท่ถือไม้กระทา <laughs> โอ้ยมันน่ารักมาเล่าโอ้ยมันเข้ากันตรงไหนเนี่ยแต่งตัวเนี่ยซื้อแล้วก็มาที่ของตัวเองฮะนี่เป็นไงเข้ากันไหมไม่ได้เข้ากันเลยนะ <laughs> แต่งตัวอะไรผมมาเนี่ยเกมนี้ครับคุณสามารถที่จะแข่งรถคนเดียวหรือแข่งเป็นทีมก็ดีนะฮะเล่นได้ทั้งคนเดียวแล้วก็ทีมนะแต่ก่อนจะไปเดี๋ยวผมขอให้ทุกคนดูรถก่อนนะว่ารถแต่ละคันนะมันก็จะมีตำแหน่งนะฮะการกดอันติอะไรที่แตกต่างกันออกไปและช่วยเสริมกันเวลาเล่นกันเป็นทีมนะอย่างที่ผมชอบที่สุดเลยนะฮะคือตำแหน่งนี้ฮะ speeder นะฮะคือ มันเป็นตำแหน่งที่แบบหัวเรือนะฮะหัวเรือคือแบบคุณต้องพุ่งเอาชนะให้ได้เดี๋ยวเพื่อนมาเองอะไรอย่างนี้นะรถที่ผมชอบที่สุดคือ Excalibur นะฮะเป็นรถที่ต้องบอกเลยว่า ที่สุดแล้วอ่ะสำหรับผมนะสำหรับผมถือว่าเป็นรถที่สุดแล้วนะฮะเป็นรถที่แบบแรงมากๆนะครับนี่ผมอัพจนเหลือค่าสุดท้ายแล้วฮะอัพโชว์ไปเลยฮะยิ่งอัพมันยิ่งแรงนะครับผมเต็มที่ไปเลยลูกนี่ อัพไปเลยฮะ ไอ้เยี่ยงเรียบร้อยครับ โอ้โหเวลเต็มฮะโอ้ได้เพิ่มสีทองด้วยฮะโอ้นี่คุณก็มาแต่งสีเอาได้นะคุณไม่ชอบสีนะโอ้โหเมื่อกี้สีเท่สีทองผมเท่กว่าว่ะเอาเลยฮะ จัดเลยฮะ นี่แล้วก็มีลายนะนี่คุณชอบลายนี้ มีแต่งเยอะแยะครับมีแต่งลงแต่งล้อนะฮะโอ้โห รถสีทองล้อสีม่วงเข้ากันไหมเนี่ย นี่รถสีทองล้อสีเขียวนี่ศิลปะอะไรของผมวะเนี่ย และตำแหน่ง speeder ของผมเนี่ยมันก็จะมี ulti ที่ต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนใครนะฮะเป็นตำแหน่งที่ต้องบอกว่าดูนะฮะเวลาผมกด ulti เนี่ย มันจะทะลุทะลวงความเร็ว300 up นะฮะ ดูฮะ ศัตรูยืนเหวอนะฮะจะ ulti นี้เข้าไป <laughs> แล้วก็มีของตำแหน่ง supporter นะฮะ supporter ที่ผมชอบเล่นที่สุดก็น่าจะเป็นของเจ้าไซปัสนะฮะมันเท่นะฮะเวลากด ulti ทีนี่คือแบบมันบินนะฮะดูฮะมันบินแล้วมันก็จะเสริมความเร็วให้กับเพื่อนร่วมทีมอันนี้เหมาะสำหรับการเล่นเป็นทีมนะฮะถ้าจะเลือกคันนี้เหมาะสำหรับการเล่นเป็นทีมมากเพื่อนกำลังอืดๆอยู่เพื่อนเร็วขึ้นเฉยนะฮะอันนี้ถือว่าใช้ได้เลยแล้วที่ตำแหน่งหนึ่งฮะ Intractor นะฮะ ยกตัวอย่างสักหนึ่งคันอย่างเอาคันนี้ดีกว่า BMW i8 นะฮะดูนี่ฮะ กดไปปุ๊บด้วยความเร็วศัตรูมาเร็วๆปุ๊บ อ๋อจะกด ulti ไม่ได้เหรออ๋อ นี่มันจะกดน่าจะกด ulti ไม่ได้นะฮะแล้วก็มีตัวหนึ่งอันนี้เฟี้ยวมากนะฮะสำหรับแกล้งคนอื่นเลยนะฮะ เวลากด ulti ทีชนศัตรูหมุนนะฮะ นี่อันนี้ตัวป่วนนะฮะสำหรับทีมเลยนะฮะถ้าเล่นแบบ คนนึงเล่น speeder คนนึงเล่น supporter อีกคนนึงเล่นนี่ Intractor นี่ถือว่าแบบแจ่มเลยฮะถือว่าเข้ากันได้ดีนะฮะผมลืมบอกไปฮะมีอีเวนต์หนึ่งฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะเป็นกาชาสำหรับผู้เล่นใหม่คูณ10ผู้เล่นใหม่ทุกคนจะได้รับกาชา supply ต่อเนื่อง10ครั้งสุ่มจนกว่าจะได้ของที่อยากได้นะฮะเข้าเกมแล้วคลิกที่ The Beginner ฟรีดาวคูณ10สุ่มได้มากกว่า510ครั้งเลยนะฮะก็มีทั้งไอเทมและรถต่างๆนะฮะเราอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่เลยเกมเนี้ยนะฮะอันนี้ผมพูดให้ทุกคนได้ดูตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาผมชอบที่สุดเลยนะฮะรถนั่นคือ Excalibur ผมชอบเล่นตำแหน่งนี้มากนะฮะ Excalibur นะฮะแล้วก็ Nissan GT-R Nismo นะฮะคันนี้ก็ถือว่าแรงมากครับแล้วดู ulti ของมันนะดูนี่เวลาคุณโค้งเนี่ยดูดิมันกด double ulti ปัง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 เนี่ยดูเห็นไหมปุ้ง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 คือกดอย่างเงี้ยนะฮะผมบอกเลยว่าอย่าขับเองนะฮะหลุดโค้ง <laughs> ผมปล่อยให้บอร์ดมันขับมาแล้วผมกด ulti มันปังปังมันมากเลยครับโคตรสะใจเวลา GTR ขับนี่คือคันที่2ที่ผมชอบนะรองจาก Excalibur นะฮะและอีกคันที่ผมชอบนะฮะเบรดนะฮะตำแหน่ง speeder เหมือนกันผมชอบเล่นตำแหน่งนี้มากนะฮะดู ulti มันนี่ครับเวลาคุณกด ulti นะคุณเข้าโค้งคุณไม่ต้องคิดคุณปล่อยมือเลยฮะมันจะแบบ ulti ทุกโค้งอ่ะนะฮะฟิวฟิวดูฮะ แล้วมันตะแคงข้างด้วยประเด็นอ่ะดูฮะเห็นไหมฮะ โอ้โห โอ้โหนี่คือคันหนึ่งที่ผม ชอบมากๆนะฮะเจ้าเบรดคันนี้ โอ้โห ก็เหลือแต่ความชอบของคนนะฮะว่าคุณชอบเล่นตำแหน่งไหนคุณชอบเล่นเป็นตำแหน่งผู้นำหรือคุณชอบเล่นเป็นตำแหน่ง support หรือเล่นเป็นตำแหน่งป่วนศัตรูอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะแต่ถ้าเล่นคันเดียวคนเดียวโซโล่เนี่ย แนะนำครับทุกคน Excalibur number one เอาดูนี่ฮะถังไนโตของผมฮะผมจัดเต็มเลยฮะมาเดี๋ยวขอลองไปเล่น rank solo ทุกคนได้ดูกันหน่อยครับว่าฝีมือผมนี่ขนาดไหนนะฮะ ขอเล่น rank แบบ Excalibur เอาละฮะ กดเริ่มเลยเอาละเดี๋ยวน้องจะรู้ว่าใครคือที่หนึ่งนะฮะผมอะบอกเลยอะตันแล้วตอนนี้ไอ้คาลิเบอร์ผมนี่แพ้นี่ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วถ้าผมแพ้เนี่ย มา เร่งเสียงหน่อย โถยเด็กมาดูน้องมาออกตัวอย่างนี้ เอียด โอ้โหโอ้โหนี่กด ulti สู้ฮะ เอียด ดูไอ้น้องดูรถพี่สบายหลุดคอไอ้ชิบหายไปแล้ว โอ้ ไปฮะ กดพยายามกดโทโบบ่อยฮะจะได้ติดเร็วๆ Excalibur เท่านั้นฮะ โอ้ยนี่เกี่ยว อันดับหนึ่งฮะตอนนี้ ต้องฝึกเข้าโค้งนะฮะ บางคนบอกเอ้ยขี้เกียจเล่นเองว่ะคุมไม่อยู่ใช้บอทอย่างนี้เลยก็ได้นะปล่อย ให้มันขับให้เองก็ได้นะฮะเราคอยใส่ ulti อย่างนี้อย่างเดียวอะไม่สองรอบครับดู ulti มัน โอ้โหแรงไปอีกนะความเร็ว300บวกอะโอ้โห มันจะมีใครแรงไปกว่านี้อีกแล้วคันอื่นเขาใส่ ulti กันความเร็ว250 260นะฮะของผม300บวก Excalibur number one ในดวงใจของผมหมดเลยคันนี้ ไปฮะ ใส่ไปอีกฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ย double turbo มา อุ้ย ยืนพื้นเบาๆฮะคันนี้210 220นะนี่คือขับแบบยืนพื้นนะ โอเคนี่ฮะ เอาละฮะ ulti ข้างหน้าไอ้ ulti ข้างหน้าเส้นชัยข้างหน้าฮะนี่โค้งโอ้โห นี่แหละ ล้านแหลมสามรอบเลยเหรอเอาจัดไป ไอเด็กมันดูฮะ ไปฮะ ไป ดูภาพสวยแบบ โอ้โหแสงสายแฟนตาซีสุดๆไปฮะไปน้องเข้าเส้นชัยไปเลย ยังไม่ถึงฮะอีกนิดนึง แอบรู้สึกว่าขี้เกียจไม่อยากใช้คอมขับและอยากใช้ฝีมือฮะก็เล่นเองแม่งไปเลยครับผม ไปฮะ ฝึกไว้ฮะเล่นเองก็ดีฮะจะได้ชำนาญนะ ไปเลยน้องๆดูรถมันแรงฮะ โรโบ อันตี ที่หนึ่งฮะผมบอกแล้ว Excalibur ผมนี่ number one นะฮะโอ้โห เพราะว่า คันอื่นร้องไห้นะครับผมบอกเลย <laughs> นี่ อันดับหนึ่งครับน้องๆ สบายสบาย โอ้โห มันหล่อเท่อันนี้ผมปิดเพลงนะถ้าเปิดเพลงหมดแล้วเพลงมันมากเกมเนี้ย <laughs> เพลินฟังเพลงฟังจะร้องตามได้ OMW OMW ที่หนึ่งฮะดูดิฮะโหมันมีรถหลายคันมากนะครับเพราะว่าเกมนี้เขานี่ร่วมมือจับมือกับแบรนด์รถยี่ห้อแบรนด์ดังๆหลายยี่ห้อนะครับ Porsche 911 อะไรก็มีนะรถโอ้โหหล่อเท่นะครับผมเยอะแยะไปหมดนะเมื่อกี้เจอ Speedster เข้าไปแล้วตอนนี้ผมขอเล่นตำแหน่ง support ให้ทุกคนได้ดูกันบ้างนะฮะซึ่งรถที่ผมจะเล่น <laughs> เฮ้ยนาโนเทคมันเป็นรถที่น่ารักมากนะดูฮะเวลามาใส่ speed ปุ๊บเพื่อนเรานะฮะได้ความเร็วเพิ่มไปด้วยนะครับ อันนี้คือเล่นการเล่นตำแหน่ง support นะฮะมันน่ารักดีนะฮะแต่ผมที่ผมจะเล่นนี้ผมขอเล่นเป็นไซปัสแล้วกันเจ้าคันนี้ผมว่า ผมชอบนะครับมันเป็น ulti เวลาเปิด ulti มันบินขึ้นนะปีกมันขยายมัน สวยอะนะครับ ขอ up ก่อน อ่ะ up ให้หมดนะ up เอาใจคนดูผมจะอัดแบบเต็มคาราเบลทุกคนได้ดูกันเลยนะฮะ ไซปัสผมไม่รู้ up ได้อ๋อผมมีบูปินอัปเกรดด้วยโอเคสบายฮะ โอเคฮะ เรียบร้อย รับรองบินไกลโอเค up เต็มที่ได้เวล8นะฮะไอไซปัสในเวลาลายเดินขี้เละขี้เหร่นะฮะเปลี่ยนลายปุ๊บแม่งสวยเลย <laughs> นะฮะนี่โอ้โห มีป้ายมีอะไรให้ใส่นะฮะลายนี้สวยสุดแล้วนะฮะโอเคฮะอันนี้คือจะเล่นแบบเป็นทีมนะฮะนี่ผมเล่นกับแฟนผมให้แฟนผมเป็นตำแหน่ง speedster นะฮะเป็นเอ็กคาลิเบอร์นะส่วนผมเล่นเจ้าไซปัสนะฮะเดี๋ยวคอย support นะฮะแต่เวลาถึงเวลาจริงผมว่าผมอาจจะไม่ได้ support ก็ได้ฮะเพราะเอ็กคาลิเบอร์มันจะไปไกลแบบทะลุมิติจักรวาลไปเลยฮะ เอาละครับ ไซปัสผม ไป เนี่ยโอ้โหแต่เอ็กคาลิเบอร์ได้ก็หล่อแล้วตอนนี้อ้าวมาแล้วนั่นไปผมมาแล้วไปฮะ เปียบ ข้างฮะ ไป เห็นไหมฮะ ไปไวมากเอ็กคาลิเบอร์แบบว่าเวลาผมไม่ได้เล่นเองเห็นคนอื่นเขาเล่นนี่คือแบบ เอาละเธอเบรกนิดนึงเบรกนิดนึงเดี๋ยวพี่จะ support เบรกนิดนึงเบรก <laughs> มันเร็วเกินเอ็กคาลิเบอร์ไปผม support เลย ดูฮะนู่นไปนู่นละโอ้โหไม่ได้กด ulti กันละไม่เป็นไร อ่ะโชว์เลยก่อน ulti นี่บินติดปีกฮะ โอ้โหแล้วหล่อไปดู นี่ บินไปเลยฮะแต่ถ้าเพื่อนอยู่ข้างใต้ก็จะได้ความเร็วจากเรานะฮะแต่เพื่อนเขาเร็วกว่า <laughs> ไปนู่นแล้วไม่ต้องรอผม support แล้วรถเร็วจัดโอ้โห นี่คือแต่ ulti มันเท่นะคันนี้เจ้าไซปัส ผมชอบ มันเล่นเท่จริง ulti นะ โอ้โห เล่นทิ้งเพื่อนหมดเลยบินต่ออีกแล้วฮะ โอ้โห ไปแล้วฮะ โอ้โหเร็วมาก ไม่ต้อง support กันแล้วหนีไปนู่นแล้วไวมาก เอ็กคาลิเบอร์ผมบอกแล้วว่าทิ้งไม่เห็นฝุ่นนะฮะ โอ้โหเร็วจัด โอ้โห เวลาเขาโค้งที่จะต้องกด ulti ไอ้เทอร์โบให้มันกระชากทีนึงฮะเพื่อดึงความเร็วหน่อยโอ้โหดิ น็อกรอบอะไอ้คาลิเบอร์ โอ้โห น็อกรอบนะฮะจะเข้าเส้นชัยไหมเนี่ย โอ้โหยังเข้าทันเนี่ยนิดเดียวเกือบไม่ทันมันเร็วมากเห็นไหมฮะนี่คือเล่นตำแหน่งของ support นะครับก็จะช่วยนะฮะแต่จริงแล้วถ้าเพื่อนไวมากคงไม่ได้ช่วยอะไรนะ <laughs> ไปทะลุมิติเรียบร้อยฮะ นี่ที่หนึ่งมันก็จะเท่หน่อยเวลาแต่งตัวนะฮะอ่ะอีกคันหนึ่งฮะตอนนี้ผมจะเล่นเมื่อกี้ผมเล่นตำแหน่ง support ไปแล้วนะฮะมาดู Intractor มาฮะ Intractor ที่ผมจะเล่นนะฮะผมขอเลือกรถที่ดังๆแล้วกันนะที่คนน่าจะเคยได้ยินนะฮะ Ford Mustang นะครับผม อ่ะครับเดี๋ยวต้องอัพก่อนนะฮะอันนี้เพิ่งได้มาเหมือนกันครับยังไม่ได้แต่งอะไรเลย นะ เอาละ เดี๋ยวทุกคนได้ดูว่า ulti ของไอ้เจ้า Ford Mustang มันคืออะไรนะ ไป โอ้มีเท่าไหร่อัพให้หมดนะ โอ้โห อัพไปถึงเวลไหนเวล5เวลามันอัพมันสวยๆนะ เอาละฮะบูปินหมดนะฮะเดี๋ยวต้องเอาไปเอาบูปินเพื่อจะอัพเป็นเวล7ต่อฮะ แล้วก็ อันนี้เหมือนเป็น rune ของมันนะใส่เพิ่มไปนะเพิ่มความเร็ว ว่ากันไปฮะโทโบเลือกอันนี้ไปเลยอ่ะให้ทุกคนดู ulti ของเจ้า Ford Mustang ก่อนนะฮะว่า Ford Mustang มาตำแหน่งช่วยชนนะอันนี้เห็นไหมฮะ เวลากด ulti ปุ๊บชนศัตรูหมุนเลยนะทำให้ศัตรูเสียจังหวะขณะซิ่งอยู่ถือว่าเป็นตำแหน่งก่อกวนที่ใช้ได้นะครับ เอาละครับ Ford Mustang ของเราฮะ ไป อันนี้เน้นชนนะไม่เน้นแรง นี่เพิ่งเคยขับ Ford Mustang ครั้งแรกเหมือนกันเนี่ยเพิ่งได้มากันนี้ โอ้ โห นี่ยังไม่ได้กด ulti เนี่ยเดี๋ยวรอศัตรูขึ้นหน้าก่อนนะ เอาละฮะศัตรูอยู่ข้างหน้าแล้ว เดี๋ยว เอาละไป คนแรก ชนสิ ชนป่ะ โอ้โหไม่ชนเลยฮะ <laughs> แม่ศัตรูหายตอน ulti อยู่พอดีฮะ ulti หมดศัตรูเพิ่งมา อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนโอกาสแก้ตัวฮะ นี่ชนหมุนไปแล้วเห็นแล้วหมุนไปหนึ่งคันนะโอ้โห เล่นเอาตำแหน่งเมื่อกี้ศัตรูเสียเลยฮะ นี่ฮะเราไม่ต้องเน้นแรงนะฮะเราเล่นเป็นตำแหน่ง Impactor ตัวนี้ฮะคอยชนศัตรูอย่างเดียวพอฮะไอ้เพื่อนเราเข้าที่หนึ่ง เราเข้าที่สุดท้ายไม่เป็นไรฮะ ถ้าเพื่อนเราเข้าก่อนก็ถือว่าอันใช้ได้ครับ มาแล้วนี่มึงเจอชนตูด กูชนกำแพงด้วยเลยละกัน ไปฮะ โอ้เราเน้นลังท้ายฮะ โอ้โหเอาเป่งแล้วฮะเส้นชัยอยู่ข้างหน้าฮะ ไม่เป็นไรเพื่อนเราเข้าหมดแล้ว นี่คือการเล่นตำแหน่ง Impactor นะฮะในการช่วยสกัดนะฮะแต่ชนะครับ เรียบร้อยเพื่อนเราเข้าที่หนึ่งอะ สบายนี่ สมมติถ้าเพื่อนเราเข้าที่หนึ่งแต่เราไม่ได้เข้าเส้นชัยเลยแล้วศัตรูเข้าที่หนึ่งหมดไอ้เข้าที่สองเข้าที่สามหมดนะฮะเขาก็ชนะได้นะครับ อันนี้แต่นี่ดีว่าทีมเราเข้าเส้นชัยหมดฮะเพราะว่าโปกี้ผมไปป่วน ศัตรูมานี่คือการเล่นตำแหน่งที่ส่งเสริมกันนะฮะส่งเสริมกันและกันมันก็จะช่วยในการ support กันให้แบบ ชนะได้นะฮะและ rank ก็ขึ้น ถือว่าเป็นการเล่นทั้งโซโล่และทั้งทีมได้สวยงามมากสำหรับเกมนี้ฮะอ่ะนะฮะไหนๆก็เล่นเกมนี้แล้วเดี๋ยวผมมี challenge อย่างหนึ่งฮะวันนี้นะฮะผมจะแข่งกับแฟน2คนนะฮะหันหน้ามองกล้องหน่อยนี่นะฮะเดี๋ยวผมจะแข่งกัน2คนนะฮะใครที่แพ้นะฮะจะได้กินนี่นะครับน้ำมะนาว1ช็อตนะครับผมเป็นช็อตเล็กๆต้องบอกเลยว่าขนาดนี้ก็ถือว่าหยีกันเลยทีเดียวเชียวเอาละฮะใครเป็นคนแพ้คนนั้นต้องกินน้ำมะนาวนะฮะ เดี๋ยวไปสร้างห้องเดี๋ยวก่อนจะสร้างผมขอเปลี่ยนรถก่อนเพราะว่าศึกนี้เป็นศึกที่ยิ่งใหญ่นะฮะเพราะว่าผมจะต้องใช้รถที่แรงที่สุดของผมนะฮะแน่นอนครับ Excalibur นะฮะทุกคนครับทุกคนลองทายมาว่าระหว่างผมกับแฟนเนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะส่วนใครจะเป็นฝ่ายได้กินมะนาวอะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะฮะพร้อมนะ <laughs> เดี๋ยวรู้ว่าอันนี้ด่านนี้เราเคยเล่นกันแล้วนะฮะจะได้รู้ว่า ความเคยชินของแมปด้วยนะฮะ ไปฮะ ไป ไปฮะ ทำไมฉันไม่เห็นเธอวะ โอ้อยู่นู่นมาแล้วมาแล้วจอตูนมาแล้วไปฮะ ไปฮะ อุ้ยจิ๊บเดียวไป รีบกลับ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 เร็วเร็วเร็ว เอาฮะ อุ้ย <laughs> มันชนเองครับเมื่อกี้ โอ้ โอ้ไป ไม่ได้แล้วต้องสู้ให้สุดเฮ้ยดีเข้าโค้งนี้ถูกว้ายชน ไปฮะ ไป โอ้นี่มาแล้วอันตีผมความเร็ว360 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อกี้เห็นแวบๆว้ายหลุดของโอ้เร็วจัด โอ้ ไปฮะ ไป ไปไป ขาจอดตูดผมแล้ว เฮ้ยชิบหายเลยของ เอาแล้วใจอยู่ข้างหน้านี้แล้วดีกว่า จะ เอาอีกรอบนึงเหรอ นึกว่าจะชนะแล้ว นึกว่าจะชนะแล้ว ยังได้อยู่ได้อยู่ นึกว่าจะจบแล้วยังไม่จบอ่ะมี2รอบ ไม่ได้ดูรอบเลย ไปฮะ โอ้ ซิ่งซิ่งอันติมา ใครมาโอ้ยนี่ เร็วว่ะ ไปฮะไปได้อยู่ รถผมเกิด damage เอาเวละ พอเกิด damage เดี๋ยวมันต้องซ่อมกลางทางแล้วจะวุ่นเลยนะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วรถซ่อม รถหมุนรถหมุนอุ๊ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอ้โหมารีบมาซ่อมเลยตรงนี้ ulti หมดคู่เลยฮะ เอาละ มีโอกาสแก้ตัวนะ โอ้ยกลัวจะกินน้ำมะนาวมือไม้สั่น กลัวจะกินน้ำมะนาวโลกไปหมดแล้วขับชนเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างหมดแล้ว
แดงสภาพแล้ว
โลกมีโลก มีคนโลกนะ ไป จบเกมครับ number one นะที่หนึ่ง เนี่ยแหละมืออาชีพ ทำตามสัญญาทำตามคำสัญญามา
เขาแพ้เธอก็กินเธอชนะเธอก็กิน
ไม่ จับกอกปลาแบบนางทาส อ้าวไปหมดต่อหน้ากล้องห้ามปิดบัง อย่าไปให้หมากิน อ้าวอึบเดียว
ขี้แตกด้วย
ไม่ล็อกไม่ล็อกไม่เหลือล็อก อ้าวอึบเดียวกึ๊บจบ อ้าว มันหมาจามแล้วนะเร็วๆกันใจพี่เดียวหนึ่งสองอึ๊บ
มึงก็ทำสิ
กูชนะกูจะกินทำไมล่ะ อ้าว หนึ่งสอง อร่อย เว้ยมันเหลือเศษหน่อยนึงอะ เรียบร้อยฮะตามสภาพเดี๋ยวผมจะพูดถึงความรู้สึกของเกมนี้หน่อยฮะตั้งแต่เล่นมาผมบอกเลยว่ามันเป็นเกมรถที่เล่นแล้วแบบสนุกสนานเล่นคนเดียวก็ได้เล่นเป็นทีมก็ดีดีนะฮะคอย support กันนะครับมันมีทั้งความสมจริงความสนุกสนานความแฟนตาซีและแถมคุณยังได้แต่งตัวในแบบที่คุณชอบอะคุณชอบแฟชั่นคุณแต่งแบบจัดเต็มได้เลยนะฮะสีสันตะการตามากสำหรับเกมนี้นะฮะใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปชั่นนะฮะชื่อเกม AceRacer นะฮะ AceRacer ไปหาเล่นกันได้ครับมีให้โหลดในทั้ง iOS และก็ Android นะครับผมแต่วันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย